สิ่งแรกอย่าเพิ่งคิดถึงการเอาเงินก้อนใหญ่เพื่อไปลงทุนผลิตสินค้า หรือว่าเตรียมสต็อกของ เพราะว่าถ้าคุณคิดแบบนี้เท่ากับว่าคุณกำลังหาภาระให้ตัวคุณเอง เพราะว่าคุณนั้นจะต้องแบกรับภาระอะไร ที่มันไม่น่าจะต้องมาแบก แล้วคุณก็จะมัวแต่จะไปกังวลอยู่กับมัน ยิ่งถ้าคุณกู้เงินมาลงทุนแล้วเนี่ย ยิ่งแล้วใหญ่เลย ฉะนั้น เรื่องการลงทุนสต็อกสินค้าหรือว่าผลิตสินค้าก่อน คุณลืมมันไปได้เลย หรือว่าหากถ้าคุณชอบผลิตอะไรเป็นของตัวคุณเองจริงๆ คุณก็ยังสามารถที่จะทำได้ แต่โจทย์มันมีอยู่ว่าแล้วสินค้าอะไรล่ะที่ต้นทุนมันต่ำ หรืออาจจะไม่มีต้นทุนเลย อันนี้สิมันถึงจะเรียกว่าคุ้ม และแทบไม่มีความเสี่ยงเลย ผลิตแค่ครั้งเดียว แต่มันสามารถสร้างรายได้ให้คุณได้เรื่อยๆ แล้วสินค้าที่ว่านี้มันจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ นอกจากสินค้าดิจิทัล หรือแม้กระทั่งว่าคุณมีธุรกิจอยู่แล้ว คุณเองก็สามารถที่จะเปลี่ยนมันให้เป็นสินค้าดิจิทัลได้ เพื่อที่มันนั้นจะทำเงินให้คุณได้อีกช่องทางหนึ่ง โดยที่ตัวคุณนั้นแทบไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลย คุณสามารถทำเป็นอีบุ๊กให้ความรู้ ขายสูตร หรือวิธีการและอื่นๆได้อีกมากมาย เหล่านี้จัดเป็นธุรกิจประเภทข้อมูล แล้วยิ่งสมัยเนี้ยใครๆก็ทำได้ แต่มันก็อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่จะรุ่ง คุณอาจที่จะไปหาข้อมูลเกี่ยวกับการทำสิ่งต่างๆเหล่านี้มาอ่าน หรือถ้าคุณชอบทางลัดง่ายๆเร็วๆ ขี้เกียจไปรวบรวมเอง คุณก็ไปหาโรงเรียนคอร์สสั้นๆซะ ตีน่าเห็นมีเปิดสอนอยู่เยอะแยะเลย ให้คุณจำไว้ว่าอย่าลงทุนซื้อภาระให้ตัวเอง ธุรกิจไหนที่มันเหนื่อยๆยากๆ ภาระเยอะ แต่กำไรน้อย คุณไม่ควรไปยุ่งกับมัน เว้นแต่ว่าคุณจะเป็นคนที่ชอบอะไรเหนื่อยๆ อันนี้ก็แล้วแต่ค่ะ อันนี้ก็เป็นความชอบส่วนบุคคล เราไม่ว่ากันเนาะ แต่ถ้าคุณอยากเหนื่อยแค่ครั้งเดียว แต่มีรายได้เข้าตลอด คุณก็ควรที่จะมองหาช่องทางในการผลิตสินค้าดิจิทัลของคุณได้แล้ว เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนมานานมากแล้ว และต่อจากนี้ไปมันจะยิ่งเข้าสู่ยุคของสิ่งของที่จับต้องไม่ได้มากขึ้นไปอีก แต่มันมีมูลค่าสูง และถ้าคุณไม่อยากจะเป็นคนที่เดินหลังท้าย ควรเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ เพราะว่ามันยังไม่สายเกิน จงนำคนอื่น ไม่ใช่ตามคนอื่น แล้วคุณจะมั่งคั่ง